ตำรวจ ไปไป
ไอ้เชี่ยมันก็อยู่ห้องนี้ไง
ห้องหลายห้อง
ทำไงจะล้อมข้างหลังได้วะ
ต้องเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูห้องห้องข้างๆหรือห้องใกล้ๆแล้ว
เข้าไปดูข้างหลัง
ไปดูข้างหลัง
ไปดูจริง
ไปดูจริงๆอ่ะ
ผมรอรอสัญญาณนะพี่
เออปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยสายเข้าแล้ว เออให้หมู
หนูขอดูแบบห้องรายเดือนได้ไหมว่ามัน อ๋ออันนี้ของของพี่หมดเลย โอ้ อันนี้ก็เดือนเหรอคะ ใช่ครับ
รอรอภาพจาก ซี ไอ confirm แล้วเดี๋ยวอัด copy เลย จอดจอดจอด ไป ไปเปิดประตูห้องนะก้มแบบก้มก้ม
ๆเราต้องหาที่กำบังไหม
ก้ม ตำรวจ ตำรวจ
ไอ้มีนอยู่ไหน ไอ้มีนอยู่ไหน ไอ้มีนอยู่ไหน
ตำรวจ ชื่ออะไร เปิดไฟหน่อย มีนนะ มีนมีนมามามา มา
ให้ตัวแล้ว
โอเค
ได้ตัว
โอเค
กุญแจมือหน่อยกุญแจมือ
ทำมากี่คนละ
ผมพี่
อืม
ผมพูดตรงๆพี่ทำ
อืม
ไม่ถึงห้าไม่ไม่ถึงหกเจ็ดคนเลยพี่แล้วข่าวที่ออกมาผมพูดตรงผมไม่ได้ชิงทรัพย์เลยพี่
เฮ้ย ตอบให้ตรง
ครับ
พวกพี่ได้ข้อมูลหมดแล้ว กี่คน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชื่ออะไรชื่ออะไร
กี่คน
ยังไงดี
ก็
ตรงๆเลยมีน
ตรงตรง
ตรงๆเลยเนาะ
ก็ประมาณ สิบได้พี่แต่
อืม
เป็นสิบ
ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ปล้นไม่ได้ชิงทรัพย์เขาแน่นอนพี่
อืม
ผมยอมรับพี่
อืม แล้วเมื่อวานบอกจะมามอบ ไหนอ่ะ คิดว่าผมหาไม่เจอเหรอ ฮะ อย่าเล่นกับระบบเข้าใจปะ
ครับพี่
เอาหมายมา กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุมนะ เรามีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้เข้าใจปะเข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่แจ้งนะ
จะแจ้งใครแบบแรก
ใช่ครับ
จะแจ้งใครไหม
จะแจ้งใคร
โทรหาแม่ได้ไหม
โทรหาแม่
แม่
แล้วรูปรูปปืนเมื่อวานอะที่
ลูกปืนอ่ะเรา
ที่ส่งมาฮะ
มันเป็นรูปแบบรูปไอ้พวกรูปในคอมไม่ใช่พี่เพราะผมไม่รู้จะเอารูปอะไรขึ้น
แล้วส่งมา
ส่งมาคืออะไร
รู้ว่าตำรวจนั่นแล้วส่งมาคืออะไร
ก็คือเปลี่ยนรูปเลยพี่ผมไม่มีปืนจริง
รู้ว่าส่งมางั้นมีสิทธิ์โดนวิสามัญได้นะ
ใช่เหรอพี่
ฮะ
ก็นี่ไง
ส่งมาในไลน์ใช่ไหม
ส่ง
ใช่ใช่พี่
ส่งในช่องไลน์ช่องแชทเลยถูกไหม
มันผมผมว่าตอนแรกผมจะเปลี่ยนรูปแล้วผมไปเปลี่ยนผิดพี่ผมไม่มีปืนจริง
แล้วลบทำไมอ่ะถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะ
เออ
เฮ้ยโมจอยอใครจะขี่ไป
ผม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 
โอเค
นั่งไปเนี่ย
มีกุญแจแล้วนะ
การนี้เลยนะ
รับทุกอย่างอะพี่แต่คือเรื่องที่เป็นข่าวว่า ผมไม่เอาเงินเขาอ่ะผมไม่ได้เอาไปพี่
มีนกำลังจะบอกว่า เหยื่อโกหก
ใช่
ใครเป็นโม
ผมปลอมเป็นโมเองพี่
ชื่ออะไรโมอะไร
ไม่มีชื่อพี่
ในไลน์เราใช้ชื่อโมอะไร
อ๋อ ผมชื่อไอ้ เหมียวครับ
ฮะ
เหมียวพี่
เมียวโมเมียว
ใช่ครับ
และลูกค้าก็เป็น เป็นใคร
เป็นเราเองพี่
เป็นเราเอง
ครับ
เราทำกี่คนแล้ว
ประมาณเจ็ดแปดคนได้พี่
หืม
ประมาณเจ็ดแปดคนพี่
ก้าวหน้า มีนพระรามสามออกเนี่ย กล้าไหม
คือ เอาออกไปผมก็กลัวแบบมีผู้เสียหายมาเพิ่มเนาะ
เอ้าไหนบอกเจ็ดแปดคน
ที่เราจำอ่ะพี่มันแค่เจ็ดแปดคนแต่ว่า
แล้วแล้วไม่กลัวผู้เสียหายมาเพิ่ม
เพราะบางทีเราไม่รู้อ่ะพี่ว่าผู้เสียหายอันเนี้ยจริงหรือไม่จริงเพราะผมก็จำไม่ได้ใช่ไหมพี่
ตำรวจเขาตรวจสอบได้
นะครับ
ถ้าในเบื้องต้นผู้เสียหายเกินแปดคนทำไง พูดแบบแมนเองบอกแปดคน
ใช่พี่
ถ้าเกินแปดนะ
ผมก็ยังไม่รู้เลยพี่
ไม่รู้คือ เราเล่นยาไหม
ไม่เล่นครับ
ตรวจเจอไหม
ตรวจได้ครับ
ไม่ใช่ตรวจจะเจอไหม
ไม่เจออยู่แล้วพี่เพราะผม
อืมอย่าท้าทายดิเนี่ยนิสัย ท้าทายเองบอกว่าไม่ได้ท้าทายแค่นี้ยังท้าทายเลย เคยถูกจับไหม
เคยถูกจับตอนปีห้าเก้ารอบนึง
ข้อหา
จำหน่ายยาเสพติดครับ
ยาอะไร
ตอนนั้นยาไอครับ
อยากจะบอกอะไรกับ ทางน้องๆผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ ผ่านผมมา
ก็ ขอโทษครับ
ยังไง
คือ ผมจะเข้าไป ชดใช้กรรมที่ผมทำไว้แล้วค่ะ ออกมาก็จะไม่ไม่อะไรแล้วครับ
นะวันนี้เราพูดเอง เราพูดเองมีนว่าเราชดใช้กรรม วันนี้คือชดใช้กรรม เข้าใจไหม?